จะมาสอนแต่งมาสคอตของผมเนาะ ก็ก่อนอื่นแล้วก็ ก็จะ นี่ ก็จะประมาณนี้เรื่องสีผิวก็จะประมาณตามประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มันจะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ส่วนเรื่องทรงผมแล้วก็สีผมก็ตามประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็ ส่วนเรื่องสีตาแล้วก็ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ส่วนเรื่องตรงนี้ ประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็ปรับ ให้แค่ ห้านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องอันนี้ นี่ก็จะตามประมาณนี้ตามตามเลยนะ แต่งมาสคอตของผมให้ครบนะครับ ให้ครบนะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องคิ้ว ประมาณ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของเรื่อง นี่ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ อันนี้ก็จะ ประมาณนี้ ก็ตรงนี้ก็มันจะประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับทุกคน นี่แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องหาง ส่วนเรื่องหางก็ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ส่วนเรื่องปีกก็จะ ประมาณนี้ ก็ในส่วนของตรงนี้นะก็ จะประมาณนี้เลย แล้วก็ส่วนเรื่องของสีอาวุธก็จะเป็นตาม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวผมปรับสีให้แล้วกันนะ ประมาณนี้ แล้วก็ นี่ประมาณนี้นะ สีของอาวุธ สีของอาวุธก็จะตามประมาณนี้ที่ผมให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของชื่อ ชื่อก็จะประมาณนี้ โอเค ก็แค่นี้แหละ